สู้นี้เราจะไม่กลับไปแบบ การต่อสู้นี้เราจะไม่กลับไปแบบไม่ได้อะไร เราจะกลับไปแบบได้คาปิบาร่าแกจงลงไปซะอ้าว พวกเราต้องการคาปิบาร่าต่างหากแกจะไม่ได้คาปิบาร่า เนี่ยโอ้ยแกนั่นแหละจะไม่ได้คาปิบาร่าแกต้องตาย เย้ โอ้ยไอ โอ้เพื่อนนายก็โดนไปนายโดนไปด้วยนะเนี่ย
ต้องการแค่คนเดียวกับเธอ
เออ
ขอยาหน่อยนะเพื่อนเออแล้วเพื่อน
เออฉันต่อ เอาไม่นะเพื่อน ไม่นะเพื่อนไม่ ไม่นะเพื่อนฉัน อือแต่เราต้องไปต่อเพื่อคาปิบาร่าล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 ่า ไปกัน ว้า วิ ฮ่าฮ่า เฮ้ยเลยดิเฮ้ยเฮ้ย เก้ เก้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 พวกเราทีมแอปเปิลต้องไปค้าเหมือนทีมแอปเปิลพวกเราต้องการคาปิบาร่า ได้เลยพวกเราจะเอาเอาคาปิบาร่ามาเป็นของพวกเราให้ได้ได้ได้ ไปแกไอ้เจ้าข้าวโพด ไอ้ยา เออเอ้ย จือเอออืออยู่ โอ้ยเพื่อนฉันโดนต่อยเออเออย่อ ยือ ตงอี ยา ยืยี เฮ เฮ ย ยอ ฮ่าฮ่า เฮ้ เฮ้ยแก แกต้องตาย แกต้องตาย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  เอ้ยทำไม ไอ้แกไม่สองเสียง เฮ้อเฮ้อเฮ้อก็ฉันน่ะมีสองเสียงของเธอของฉันโอ้ยย่า เออฉันต้องการคาปิฉันก็แค่ต้องการคาปิบาร่าไปเลี้ยง อืมฉันไม่ให้คาปิบาร่าฟรีนะ อันง่ายๆหรอกนะมันไม่ใช่คาปิบาร่าฟรี มันตกแรกมัน เฮ้ย เฮ้ยนี่มันมาอยู่ตรงนี้เลยเหรอมันดักรอฉันอยู่ตรงนี้เลยเหรอเฮ้ย เยี่ย อย่าอย่างน้อยก็โดนไอ้พวกแอปเปิลตัวนึงแหละถึงจะตาย
พี่ทำไมอะพี่อะพี่มุ่นอะพี่มุ่น
เฮ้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  อืมเราจะทำยังไงต่อดีอะ ไม่รู้ ฉันตั้งหากที่จะได้คาปิบาร่าฉันจะลอบโจมตีมัน กรรมการ กรรมการเขามีกฎ อดห้ามห้ามลอบโจมตีไม่เข้าทำยังไงก็ได้ให้ชนะ ฮะอะพวกเราไม่มี เฮ้ยนี่เฮ้ยกระสุนปืนมาจากไหน เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แตงโมที่ไหนมันมาทับแล้วเนี่ยเยี่ยเยี่ย อ่า